ได้นะคะทุกคนถ้าขาดนี้ก็เหมือนขาดใจเลยนะคะทุกคนเพราะว่าความอร่อยมันต้องอยู่ตรงนี้นั่นเองหาที่ไหนไม่ได้เลยนะคะ หนูแห้งนะคะไม่ต้องใส่พริกขี้หนูสดนั่นเองก็มาดูเคล็ดลับความอร่อยของวิธีการตำแตงนั่นเองคือพริกขี้หนูแห้งตำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนและที่นี้เราก็จะเอาน้ำปลาร้าลงไปนะคะ น้ำปลาร้าไม่ต้องใส่เยอะนะคะทุกคนโอ้ยนี่ หลังจากนั้นก็ตามด้วยแตงนะคะ ขออนุญาตใส่มือก่อนนะคะ อืม อืม นี่ตามลงไปก็คือมะนาวนะคะทุกคน นี่มะนาวนะคะแล้วก็เคล็ดลับความอร่อยก็คือ ข้าวคั่วนั่นเอง อันนี้ขาดไม่ได้นะคะทุกคนถ้าขาดนี้ก็เหมือนขาดใจเลยนะคะทุกคนเพราะว่าความอร่อยมันต้องอยู่ตรงนี้นั่นเองหาที่ไหนไม่ได้เลยนะคะ อุ้ยต่อมาก็เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไทยถาดนะคะทุกคนอือก็คือแบบอร่อยอร่อยนะคะทุกคน อย่าลืมไปลองทำกันดูนะคะว่า
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องที่เคารพและฮักแพงทุกๆท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเงิน
ตำแตงต้อง
Channel วันนี้กะสิมามุมเก่ามุมเดิมนี่ล่ะทุกคนกะสิวนเวียนไปมานี่เนาะทุกคนเนาะก็ไม่เป็นไรนะทุกคนก็จะเผา หายเผาสั่งกันนะคะทุกคนก็วันนี้ก็มีมีเมนูตำ ตำแตงนั่นเองนะคะทุกคนที่แบบเคล็ดลับวิธีตำแตงให้มันอร่อยก็หนูทำไว้ ตรงคลิปนะคะก็จะลืมเข้าไปดูกันนะคะทุกคนเพราะว่า วันนี้ก็ จะมากินตำแตงกับขนมจีนนะคะว่า อร่อยมากเลยค่ะ อ่าสมัยก่อนหนูก็ไม่รู้นะคะว่า ขนมจีนมันกินกับตำแตงได้นะคะทุกคนแต่วันนั้นน่ะหนูก็เอามากินที่นี้ก็กินมันอร่อยก็เลยเอามากินอีกนะคะทุกคนก็ใครไม่ยังไม่เคยกินก็อย่าลืมเอาไปลองกินดูกันนะคะทุกคนว่ามันอร่อยหรือว่าไม่อร่อยก็ ลองไปกินดูค่ะจะได้รู้นะคะสำหรับหนูนะโอ้โห สุดๆเลยค่ะ มาวันนี้ก็ จะกินขนมจีนกับ ตำแตงนะคะ เคล็ดลับวิธีตำให้อร่อยก็ง่ายๆดู ดูได้ในคลิปเลยค่ะ อืม วันนี้ก็จะไม่มีนิทานอะไร มาเล่านะคะทุกคนเพราะว่า คิดไม่ออกวันไหนคิดออกเดี๋ยวจะมาเล่าสู่ฟังเลยค่ะ อืม อร่อยอร่อย สงกรานต์ก็ไม่ได้ไปไหนนะคะทุกคน อยู่บ้านเหมือนเดิม อืม กากหมูก็อร่อยมาก อืม ใส่ปลาร้านัวๆนะคะ อร่อย วันนี้ก็ลืมนำชุดถ้วยมานะคะทุกคน อืม มันแตงก็ตำสามลูกเลย กลัวไม่อิ่ม ที่ท่านกองข้าวน้อยอีกแล้ว กลัวไม่อิ่มก็เลยตำเยอะๆแต่ทีนี้ก็กินไม่หมด ใครไม่เข้าใจนิทานกล่องข้าวน้อยก็ จะอธิบายให้ฟังนะคะทุกคน ก็คือ ตาใหญ่กว่าท้องนั่นเอง เห็นดิบมันเล็กๆก็กลัวไม่อิ่มอะนะ พอกินแล้วมันก็ไม่หมด ก็เลยกลายเป็นนิทานนั่นเอง อืม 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 เผ็ดมากค่ะลืมน้ำ ขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามรับชมรับฟังและฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องน้องเงิน Channel ด้วยนะคะ วันนี้ก็เมนูแตงกับขนมจีนนั่นเอง สำหรับคลิปนี้ก็ ถ้าหนูทำผิดพลาดประการใดกับ กราบขอโทษขออภัยนำหลายๆนะคะทุกคนก็อย่างที่หนูพูดไปนะคะ บริเวณก็จะวนเวียนไปมากก็ไม่ว่ากันนะคะแล้วก็ อย่าลืมค่ะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องเงินด้วยนะคะก็ถ้าคนไหน เครียดก็เข้ามาดูคลิปน้องเงินนะคะเพราะว่าน้องเงินเป็นคนอารมณ์ดีนะคะสำหรับคลิปนี้หนูก็จะขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ